U18 ลิเวอร์พูลโชว์โหด บุกถล่มเบิร์นลีย์6-1 เก็บชัย 2 นัดติด สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หงส์แดงอัปเดต กับผมโต้งเต้ง ประจำวันที่ 2 กันยายน 2568 รอบเย็นวันนี้เรามีเรื่องราวที่น่าสนใจมาก ๆ เกี่ยวกับทีมเยาวชนของลิเวอร์พูล โดยเฉพาะชุดอายุต่ำกว่า 18 ปี ที่เพิ่งลงสนามในศึกพรีเมียร์ลีกนอร์ท U18 ไปสดๆ ร้อน ๆ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา และต้องบอกเลยครับว่า ผลงานของน้องๆ หงส์แดง U18 นั้น ร้อนแรงไม่แพ้ทีมชุดใหญ่เลยทีเดียว เกมนี้ลิเวอร์พูล U18 บุกไปเยือนเบิร์นลีย์ที่สนามบานฟิลด์เทรนนิ่งเซ็นเตอร์ และพวกเขาก็โชว์ฟอร์มดุดัน บุกถล่มเอาชนะเจ้าถิ่นไปขาดลอย 6-1 ทำให้คว้าชัยชนะเป็นนัดที่ 2 ติดต่อกันในลีก พร้อมกับยึดหัวตารางได้อย่างสวยงาม เริ่มต้นเกมมาลิเวอร์พูลใช้เวลาเพียง 2 นาทีเท่านั้น ในการปลดล็อกประตูแรกครับ ฟินอิงเลอร์ทอปจ่ายบอลทะลุช่องให้กับเอเจเยกัว ก่อนที่เจ้าหนูรายนี้จะยิงเข้าประตูไปอย่างเฉียบคมทำให้หงส์แดงออกนำเร็ว 1-0 แต่เบอร์ลี่ก็ไม่ยอมง่ายๆ แค่เพียง 5 นาทีต่อมา พวกเขาก็ตีเสมอได้สำเร็จ จากจังหวะที่ลูกาสแกนลอนเปิดบอลต่ำเข้ามาในเขตโทษ แล้วเป็นจอชไบรเออร์ลี่ที่ซัดจ่อๆไม่เหลือ กลายเป็น 1-1 ในช่วงต้นเกมทำท่าว่าจะเป็นเกมที่สูสี ถึงอย่างนั้นลิเวอร์พูลยังคงเป็นฝ่ายกดดันได้มากกว่า โจแบรดชอว์และเฮเดนเมเรโฮมต่างมีโอกาสทดสอบผู้รักษาประตู แต่ก็ยังติดเซฟ หรือไม่ก็โดนธงล้ำหน้าไปก่อนทำให้จบครึ่งแรกยังเสมอกันอยู่ที่ 1-1 เข้าสู่ครึ่งหลังครับ เกมของหงส์แดงยิ่งทวีความดุดัน และสามารถยึดคุมจังหวะได้ทั้งหมด นาทีที่ 47 ทีมเยือนได้จุดโทษ เมื่อเยกัวโดนทำฟาวล์ในกรอบเขตโทษ ก่อนที่จอร์จซอนนี่แลมดี้จะรับหน้าที่สังหารไม่พลาด พาลิเวอร์พูลขึ้นนำอีกครั้งเป็น 2-1 จากนั้นไม่นานลิเวอร์พูลก็ทิ้งห่างเป็น 3-1 โจแบรดชอว์พยายามยิงครั้งแรกติดเซฟ แต่ยังตามซ้ำเข้าไปได้สำเร็จ แฟนๆ หงส์แดงที่ติดตามเกมเยาวชนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันครับว่าแบรดชอว์นี่แอะคือตัวรุกที่มีของจริงๆ เล่นได้ทั้งยิงทั้งสร้างโอกาส เกมยังไม่หยุดอยู่แค่นั้น นาทีที่ 57 ซอนนี่แลมบี้ก็มาบวกเพิ่มเป็นประตูที่ 2 ของตัวเอง และเป็นลูกที่ 4 ของทีม หลังจากได้รับการทำทางที่ยอดเยี่ยมจากแบรดชอว์กับ DJ เอสเดล พอเกมเข้าสู่ช่วงท้ายลิเวอร์พูลก็ยังไม่ผ่อน นาทีที่ 86 ตัวสำรองอย่างลีฟอเรสเตอร์ ก็โชว์เดี่ยวลากบอลจากทางซ้าย ก่อนจะหลบกองหลังเบอร์ลี่เข้าไปยิงเองอย่างสวยงาม เป็นประตู 5-1 และก่อนหมดเวลาเพียงแค่ไม่กี่อึดใจ แบรดชอว์ก็มาเบิ้ลประตูที่ 2 ของตัวเอง ปิดท้ายสกอร์ให้หงส์แดงบุกถล่มไปแบบสุดมัน 6-1 ถ้าเรามองเกมนี้จะเห็นได้ชัดเลยว่า ทีมของโค้ชไซมอนไวส์มีการเตรียมทีมที่ดีมาก ทุกคนเล่นด้วยความมั่นใจตั้งแต่นาทีแรก การเข้าทำมีความหลากหลาย ทั้งบอลทะลุช่อง เกมริมเส้น และการจบสกอร์ที่เด็ดขาด นักเตะที่โดดเด่นที่สุดคงหนีไม่พ้น โจแบรดชอว์ที่ยิง 2 ประตู แถมยังทำเกมบุกให้เพื่อนร่วมทีมได้ตลอดทั้งแมตช์ขณะที่จอร์จซอนนี่แลมบี้ก็ไม่ธรรมดา กด 2 ประตูจากการหาพื้นที่ได้ดี และมีความมั่นใจสูง สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือ Liverpool U18 แสดงให้เห็นถึงสปิริตการเล่นเกมรุกแบบหงส์แดง เหมือนกับทีมชุดใหญ่เลยครับ นั่นคือบุกอย่างไม่หยุด กดดันคู่แข่งตั้งแต่แดนบน และพยายามสร้างสกอร์อย่างต่อเนื่องตลอด 90 นาที ซึ่งถ้าเรามองในภาพรวมแล้ว มันสะท้อนให้เห็นถึงมาตรฐานของ Academy ที่ยังคงรักษาเอกลักษณ์ฟุตบอลสไตล์ลิเวอร์พูลได้เป็นอย่างดี ชัยชนะนัดนี้ทำให้ลิเวอร์พูล U18 ชนะรวด 2 นัด ยิงรวมกันไปถึง 10 ประตู และเสียเพียง 1 ลูก เรียกได้ว่าเป็นการออกสตาร์ทฤดูกาลที่สมบูรณ์แบบทีเดียวครับ คำถามที่อยากฝากให้แฟน ๆ ร่วมคุยกันก็คือ คุณคิดว่าระหว่างโจแบรดชอว์กับจอร์จซอนนี่แลมบี้ใครกันแน่ที่มีโอกาสก้าวขึ้นไปสู่ทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลได้เร็วกว่ากัน
สล็อตจะจัด Isak Ekitike อย่างไรในแนวรุกหงส์แดง เรามีประเด็นที่ร้อนแรงและน่าตื่นเต้นสำหรับแฟนๆลิเวอร์พูลโดยเฉพาะครับ เพราะทีมของเราได้กองหน้าคุณภาพเข้ามาใหม่ถึง 2 คนในซัมเมอร์เดียว ทั้ง Alexander Isak ดาวยิงตัวเก่งจาก Newcastle และ Hugo Ekitike หัวหอกดาวรุ่งชาวฝรั่งเศสที่ย้ายมาจากแฟรงก์เฟิร์ต ค่าตัวรวมกันของทั้งคู่ทะลุไปกว่า 125 ล้านปอนด์ ซึ่งเป็นการลงทุนที่บ่งบอกชัดว่า Arne Slot ต้องการยกระดับแนวรุกของลิเวอร์พูลให้มีมิติและทางเลือกมากขึ้น คำถามใหญ่ที่แฟนๆ ถามกันในตอนนี้คือ สล็อตจะจัดตัว Isak และ Ekitike อย่างไร จะลงพร้อมกันไหม หรือหมุนเวียนกันเล่น แผนแรก 4-2-2-2 กองหน้าคู่ หนึ่งในทางเลือกที่ชัดเจนคือการใช้ระบบ 4-2-2-2 โดยให้ Isak จับคู่กับ Ekitike ในแดนหน้า กลายเป็นคู่หูที่น่ากลัวมากๆ Isak จะเป็นกองหน้าที่หาช่องเก่ง เคลื่อนที่ฉลาด และจบสกอร์คม ขณะที่ Ekitike แม้จะเป็นกองหน้าเช่นกัน แต่เขาเคยแสดงให้เห็นสมัยเล่นกับโอมาร์ มามุชที่แฟรงก์เฟิร์ตว่าสามารถเล่นเป็นพาร์ทเนอร์ได้ดี ทั้งคอยพักบอล จ่ายต่อ และวิ่งทำทางให้เพื่อน แม้ทั้งสองจะมีสไตล์คล้ายกัน แต่จริงๆ แล้วสามารถเสริมกันได้ Isak อาจยืนสูงคอยปิดบัญชี ส่วน Ekitike ถอยต่ำเชื่อมเกมและลากไปกับบอล อย่างไรก็ตาม ข้อเสียของระบบนี้คือ แดนกลางจะเหลือเพียง 2 ตัวหมุนหลัก เช่น อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ กับไรอัน กราเวนเบิร์ช ซึ่งต้องครอบคลุมพื้นที่มหาศาล อาจทำให้ทีมเสียสมดุล เวลาเจอคู่แข่งที่มีกองหน้าหนาแน่น แผน 2 4-3-3 คลาสสิก แต่ใส่ Ekitike เป็นปีก อีกทางเลือกที่ดูปลอดภัยกว่า คือ สล็อตขยับ Ekitike ไปเล่นทางซ้าย แทนตำแหน่งที่โคดี้กักโปเคยยืน เพื่อเปิดทางให้ Isak เป็นกองหน้าเบอร์ 9 เพียงคนเดียว และให้ซาร่ายืนฝั่งขวา ระบบนี้เป็น 4-3-3 แบบดั้งเดิมที่แฟนหงส์คุ้นเคย Isak ยืนหน้าเป้าล่าตาข่าย Ekitike เล่นปีกซ้าย ตัดเข้าในใช้ความเร็วและการเลี้ยงบอล โมซาลาห์ทางขวาทำเกมและยิงประตูตามสไตล์ การจัดแบบนี้ถือว่าเหมาะกับช่วงปรับตัว เพราะนักเตะหลายคนในทีมยังคุ้นกับระบบ 4-3-3 อยู่ และการมีตัวใหม่ 3 คนในแดนหน้า ไม่ว่าจะเป็น Isak Ekitike และฟลอเรียนเวียตก็ยังทำให้การเข้ากันต้องใช้เวลา ข้อดีคือทีมยังคงความสมดุลได้ดี กองหน้า 3 คนยังคุมเกมได้แน่น และซาลาห์ก็ยังได้เล่นในพื้นที่ถนัดของเขา อย่าลืมนะครับ สล็อตเป็นโค้ชที่เน้นเรื่องผู้เล่น 2 คนต่อตำแหน่ง เพื่อให้ทีมมีความลึกและพร้อมสู้ได้ทุกถ้วย ดังนั้นเราจะได้เห็นทั้ง Isak และ Ekitike ลงเล่นบ่อยแน่นอน เพียงแต่บางครั้งอาจไม่ได้เล่นพร้อมกันเสมอไป บางนัดใช้คู่กัน บางนัดสลับกันลง หรือใช้ตามสภาพคู่แข่ง ตัวอย่างเช่น เจอทีมเล็กที่ตั้งรับลึก อาจส่งสองคนลงพร้อมกันเพื่อบุกทะลวง เจอทีมใหญ่ที่ครองบอลเก่ง อาจให้ Ekitike ไปเล่นริมเส้น เพื่อช่วยเกม pressing และคุมแดนกลางให้สมดุล การมีทั้งสองทำให้ลิเวอร์พูลไม่ต้องพึ่งพาซาลาห์เพียงอย่างเดียวอีกต่อไป และแน่นอนว่าการแข่งขันในแนวรุกจะดุเดือดขึ้น แต่ก็ทำให้ทีมมีคุณภาพในการหมุนเวียนผู้เล่นตลอดฤดูกาล สิ่งที่น่าสนใจคือลิเวอร์พูลชุดนี้จะมีแนวรุกใหม่ถึง 3 คนพร้อมกัน ทั้ง Isak Ekitike และเวียส ในขณะที่โซบอสไลก็ยังเป็น key man สำคัญ ถ้าสล็อตปรับลงตัวได้เร็วลิเวอร์พูลจะมีแนวรุกที่ยืดหยุ่นที่สุดทีมหนึ่งในยุโรป เพราะมีทั้งกองหน้าสูงใหญ่เล่นบอลกลางอากาศได้ดี มีตัวที่ลากเลื้อยและเลี้ยงกินตัว มีตัวเชื่อมเกมกลางหน้าอย่างเวียตและยังมีซาลาห์ที่การันตีประตูทุกซีซั่น เรียกได้ว่าแนวรับคู่แข่งเจอแล้วต้องปวดหัวแน่ๆ คำถามถึงแฟนๆ คุณคิดว่า Arne Slot ควรใช้ Isak และ Ekitike ลงเล่นพร้อมกันในระบบกองหน้าคู่ หรือควรเลือกให้ Isak เป็นหน้าเป้า แล้วดัน Ekitike ไปริมเส้นแบบที่เราคุ้นเคยกันดีครับคุณ
Harvey Elliott อำลาหงส์แดงสุดซึ้ง หลังย้ายซบวิลล่า เรามีข่าวที่อาจทำให้แฟนๆ ลิเวอร์พูลหลายคนรู้สึกใจหายเล็กน้อยครับ เพราะหนึ่งในนักเตะที่เราเฝ้าดูมาตั้งแต่ยังเป็นวัยรุ่น อย่าง Harvey Elliott ได้ย้ายออกจากทีมไปเรียบร้อยแล้ว ขณะเดียวกัน ข่าวการมาของ Alexander Isak ในวัน deadline ก็ทำให้แฟนบอลตื่นเต้นกันสุดๆ แต่ข่าวใหญ่ที่มาคู่กันก็คือการอำลาของ Elliott ที่ย้ายไป Aston Villa ด้วยสัญญายืมตัว ซึ่งจะกลายเป็นการซื้อขาดทันที หากเขาลงเล่นครบ 10 นัดในฤดูกาล 2025/26 โดยค่าตัวอยู่ระหว่าง 30-35 ล้านปอนด์ตามรายงานจาก The Athletic Elliott ไม่ปล่อยให้แฟน ๆ ต้องสงสัยนาน หลังมีการประกาศเขาก็เขียนข้อความอำลาอย่างกินใจผ่านอินสตาแกรมว่า ตอนที่ผมย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลในปี 2019 มันคือความฝันที่เป็นจริงสำหรับผมและครอบครัว ตอนเด็กๆ ผมเดินทางไปทั่วโลกเพื่อเชียร์ทีมในฐานะแฟนบอล และไม่มีคำพูดใดที่จะอธิบายได้ เมื่อผมได้สวมเสื้อสีแดงอันโด่งดังนี้เป็นครั้งแรก เขาเล่าว่าตลอด 6 ปีที่อยู่กับสโมสร เขาได้ลงเล่นกว่า 150 นัด ยิงไป 15 ประตู และที่สำคัญที่สุดคือคว้าแชมป์มาแล้วถึง 7 รายการ รวมถึงพรีเมียร์ลีกในซีซั่นก่อน Elliott ยังขอบคุณทุกฝ่าย ตั้งแต่คณะกรรมการ เจอเก้นคล็อป Arne Slot ทีมงาน เพื่อนร่วมทีม รวมถึงแฟนบอลทุกคนที่คอยสนับสนุนทั้งในยามสุขและยามทุกข์ พร้อมบอกว่าเขาจะเก็บลิเวอร์พูลไว้ในใจเสมอ และเขาปิดท้ายว่า ถึงเวลาสำหรับความท้าทายแล้ว ผมอยากลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ และพัฒนาตัวเองให้เต็มที่ แฟนบอลหลายคนรู้สึกเสียดายครับ เพราะ Elliott เป็นเด็กที่โตมากับสโมสร ย้ายมาตั้งแต่อายุ 16 ปี จากฟูแล่ม และเป็นแฟนหงส์มาตั้งแต่เด็ก ทุกครั้งที่ลงสนามเรามักจะเห็นความทุ่มเท ความมุ่งมั่น และหัวใจที่เป็นหงส์แดงเต็มร้อย แต่ก็ต้องยอมรับว่าเขาเจอการแข่งขันที่หนักหน่วงมากในตำแหน่งที่เล่น ไม่ว่าจะเป็นโมซาลาในปีกขวา หรือโซบอสไลในมิดฟิลด์ตัวรุกทำให้โอกาสลงสนามสม่ำเสมอแทบจะเป็นไปไม่ได้ แม้เขาจะมีช่วงเวลาที่น่าจดจำ เช่น ประตูชัยท้ายเกมใส่ Crystal Palace ในซีซั่น 2023 และลูกยิงสุดสำคัญใส่ปารีสแซงต์แชร์กแมง แต่โดยรวมแล้วเขามักถูกใช้เป็นนักเตะสารพัดประโยชน์ มากกว่าจะได้ยืนตัวจริงประจำตำแหน่ง การย้ายไปวิลล่าจึงเป็นการตัดสินใจเพื่ออนาคตครับ เพราะที่นั่นอูไนเอเมรีขึ้นชื่อว่าให้โอกาสนักเตะดาวรุ่งได้พัฒนา และเขาจะได้ลงสนามต่อเนื่องมากขึ้น สำหรับลิเวอร์พูล Elliott อาจจะไม่ได้กลายเป็นสตาร์ตัวจริงตลอดไป แต่เขาคือแฟนหงส์ที่ได้สวมเสื้อทีมรัก และทำผลงานได้เกินความฝันของเด็กคนหนึ่งไปมาก คิดดูครับ เด็กที่เคยเชียร์ทีมอยู่บนอัฒจันทร์กลายมาเป็นนักเตะที่ลงเล่นกว่า 150 นัด และคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกกับลิเวอร์พูล นี่คือเรื่องราวที่โรแมนติก และสร้างแรงบันดาลใจอย่างยิ่ง แล้วแฟนๆลิเวอร์พูลคิดอย่างไรกับการอำลาครั้งนี้ครับ คุณเสียดายที่สโมสรเสีย Elliott ไปมากหรือไม่ หรือคิดว่าการย้ายไปวิลล่าจะเป็นก้าวที่ถูกต้องสำหรับเขา ดราม่า Isak ซบหงส์แดง 125 ล้าน Newcastle แถลงแค่ 37 คำ วันนี้เรามีประเด็นใหญ่ที่สุดของซัมเมอร์นี้ครับ การย้ายทีมของ Alexander Isak กองหน้าทีมชาติสวีเดน จาก Newcastle ยูไนเต็ดมาสู่ลิเวอร์พูลโดยค่าตัวมหาศาลถึง 125 ล้านปอนด์ ซึ่งถือเป็นสถิติการย้ายทีมในอังกฤษ และทำให้เขากลายเป็นกองหน้าคนใหม่ที่หงส์แดงคาดหวังจะเข้ามาเป็นเบอร์ 9 ระยะยาว แต่เรื่องนี้มันไม่ได้จบแค่การย้ายทีมธรรมดาธรรมดาครับ เพราะเบื้องหลังเต็มไปด้วยดราม่า ความขัดแย้งและความรู้สึกที่แตกหัก ระหว่าง Isak กับแฟนบอล Newcastle Newcastle ยูไนเต็ดได้ออกแถลงการณ์สั้นเพียง 37 คำ บอกแค่ว่า Isak ถูกขายให้ลิเวอร์พูลด้วยค่าตัวสถิติ และย้ำว่าเขาเคยย้ายมาจากเรอัลโซเซียดาดเมื่อปี 2022 ลงเล่นไป 109 นัด แค่นั้นครับ ไม่มีคำว่าขอบคุณ ไม่มีการพูดถึงประตูสำคัญในคาราบาวคัพนัดชิง ที่พาทีมคว้าแชมป์แรกในรอบ 56 ปี ไม่มีการพูดถึงการพาทีมไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีก 2 ครั้ง และไม่มีแม้แต่การเอ่ยถึงสถิติยิง 62 ประตูจาก 109 นัด แถมยังใส่บรรทัดบนสุดว่า เวลาในการอ่าน 1 นาที เหมือนบอกแฟนๆว่าไม่ต้องเสียเวลาอะไรมากกับคนคนนี้แล้ว นี่แหละครับทำให้แฟนบอล Newcastle หลายคนมองว่ามันคือคำอำลาแบบเค็มจัด บางคนบอกเลยว่า petty ให้กำเนิด petty แปลว่าเล็กน้อยจนแทบไม่เหลือความมีน้ำใจอยู่เลย แฟนบอลแบ่งเป็นสองฝั่ง 1. ฝั่งโกรธ Isak หลายคนมองว่า Isak คือหนู เพราะปฏิเสธการลงเล่น บีบสโมสรด้วยการบอกว่าผิดสัญญาทำให้สโมสรจำใจต้องขายออกไป บางคนถึงขั้นบอกว่า 3 บรรทัดก็ยุติธรรมแล้ว เพราะไม่สมควรได้รับการยกย่องใด ๆ อีกต่อไป 2. เสียดาย ก็ยังมีอีกหลายคนที่เสียใจ เพราะ Isak คือกองหน้าที่ดีที่สุดในรอบหลายปีของสโมสร การจากไปครั้งนี้ทำให้ช่วงเวลาความสุข เช่นการคว้าแชมป์คาราบาวคัพถูกทำให้มัวหมองไป มีแฟนบอลคนหนึ่งพูดไว้น่าสนใจว่า สิ่งที่เลวร้ายที่สุดไม่ใช่การขายเขาออกไป แต่คือการที่เขาทำให้ช่วงเวลาที่ดีที่สุดในฐานะแฟนสโมสรนี้ กลายเป็นเรื่องที่เราจำด้วยความขมขื่น Isak หนีไปสต็อกโฮล์มหลังจากตรวจร่างกายที่ลิเวอร์พูลถ่ายรูปเปิดตัวที่ศูนย์ฝึก AXA เสร็จ Isak ก็รีบขึ้นเครื่องตอน 18:30 นาทีบินไปสต็อกโฮล์มทันที เพื่อไปรายงานตัวกับทีมชาติสวีเดน เรียกได้ว่าเสร็จภารกิจที่เมอร์ซี่ไซด์ปุ๊บ ก็บินปั๊บ เหมือนอยากให้เรื่องย้ายทีมนี้จบเร็วที่สุดไม่ต้องยืดเยื้อ ลิเวอร์พูลจ่าย 125 ล้านปอนด์ทำลายสถิติค่าตัวในอังกฤษ แพงกว่าโมเสสไกเซโดที่เชลซีจ่าย 115 ล้านเมื่อ 2 ปีก่อน แพงกว่าฟลอเรียนเวียสที่ลิเวอร์พูลเพิ่งซื้อมา 116 ล้านเมื่อต้นซัมเมอร์ และนี่คือการลงทุนครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์หงส์แดง ฝั่งของ Newcastle ไม่ได้เสียเวลาเลยครับ เงินที่ได้จาก Isak ถูกนำไปใช้ทันที ก็นำไปซื้อนิกวอลเทอร์เมดจากสตุตการ์ดค่าตัว 69 ล้านปอนด์ เจ้าของฉายาวอลเทอร์เมสซี่ เพราะมีเทคนิคเหนือความสูง 6 ฟุต 6 นิ้ว ยิงไป 17 ประตูในบุนเดสลีกา และโยกานวิซ่าจากเบรนท์ฟอร์ด ค่าตัว 55 ล้านปอนด์ หลังซัด 19 ประตูในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลล่าสุด แฟนบอลทูนอาร์มี่ถึงกับต้อนรับวิซ่าด้วยอ้อมแขนเปิดกว้าง ทั้งที่เจ้าตัวก็ใช้วิธีบีบย้ายทีมจากเบรนท์ฟอร์ดเหมือนกับที่ Isak ทำ คำพูดแรกของ Isak ในฐานะหงส์แดง Isak บอกว่าการเดินทางมาถึงจุดนี้มันช่างยาวนาน แต่ผมมีความสุขมากที่ได้มาอยู่กับสโมสรแห่งนี้ ผมอยากพัฒนาตัวเองต่อไป ผมเป็นกองหน้าและผมอยากคว้าแชมป์ทุกรายการร่วมกับทีม ฟังแล้วก็ต้องบอกว่าเขามีความมุ่งมั่นเต็มร้อยที่จะมาสร้างความสำเร็จกับลิเวอร์พูลครับ ในมุมมองของผมที่ติดตามตลาดซื้อขายมานาน ต้องบอกว่าเคสนี้สะท้อน 3 เรื่องใหญ่ครับ 1. ความเปราะบางของสัญญา ต่อให้คุณเป็นซูเปอร์สตาร์ของสโมสร แต่ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งผิดสัญญา หรือความสัมพันธ์พังลง การแยกทางก็เกิดขึ้นได้รวดเร็วมาก 2. พลังของเงินในฟุตบอลยุคใหม่ ลิเวอร์พูลพร้อมทุ่มเกิน100 ล้าน เพื่อดึงกองหน้าระดับโลกมาเสริมทีม เพราะนี่คือการลงทุนเพื่อความสำเร็จในทันที 3. การจัดการภาพลักษณ์ของสโมสร Newcastle เลือกใช้ถ้อยคำสั้น แข็ง และไม่พูดถึงความสำเร็จของ Isak เลย เพื่อสะท้อนจุดยืนว่า ถ้าใครทำตัวไม่ซื่อสัตย์ต่อสโมสร เราก็ไม่จำเป็นต้องยกย่อง แล้วคุณล่ะครับ คิดว่า Isak คือการเสริมทัพที่คุ้มค่ากับ 125 ล้านปอนด์หรือไม่ หรือคุณยังรู้สึกว่าการย้ายทีมครั้งนี้มันเต็มไปด้วยคำถามมากกว่าคำตอบ ฝากคอมเมนต์กันไว้ได้เลยครับ
ลิเวอร์พูลต้องเจอกับปัญหาการย้ายทีมของ Mark Guehi ในช่วงเดือนมกราคม เรามาพูดถึงประเด็นใหญ่ที่กำลังร้อนแรง และมีผลโดยตรงกับอนาคตแนวรับของลิเวอร์พูลครับ ใช่แล้วครับ นั่นก็คือ Mark Guehi กองหลังทีมชาติอังกฤษของ Crystal Palace ที่เกือบจะได้ย้ายมาเป็นแข้งใหม่ในถิ่นแอนฟิลด์ในวันสุดท้ายของตลาดซัมเมอร์ แต่ทุกอย่างก็สะดุดลง เพราะปัญหาภายในของพาเลซในวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายที่ผ่านมาลิเวอร์พูลยื่นข้อเสนอ 35 ล้านปอนด์หรือราวๆ 1,600 ล้านบาท ให้ Crystal Palace เพื่อคว้าตัวเกฮีมาร่วมทีม ข้อตกลงนี้เกือบเสร็จสมบูรณ์แล้วครับ ถึงขั้นที่เกฮีอัดวิดีโออำลาเพื่อนร่วมทีมและแฟนบอลเอาไว้เรียบร้อย แต่สุดท้ายดีลก็ล่ม เพราะพาเลซไม่สามารถหาตัวแทนได้ทันเวลา ที่น่าสนใจคือโอลิเวอร์ กลาสเนอร์ ผู้จัดการทีมพาเลซถึงขั้นขู่ว่าจะลาออกทันที ถ้าสโมสรขายกัปตันของเขาออกไปในชั่วโมงสุดท้าย เรียกว่ากดดันบอร์ดเต็มที่ และนั่นคือเหตุผลที่เกฮียังอยู่กับพาเลซจนถึงตอนนี้ แต่เรื่องยังไม่จบครับ เพราะลิเวอร์พูลยังคงสนใจในตัวเขา และตั้งใจจะกลับมาเจรจาอีกครั้งในเดือนมกราคมที่จะถึงนี้ โดยมองว่าเป็นช่วงเวลาที่มีโอกาสต่อรองราคาลงมาได้ เนื่องจากเกฮีเหลือสัญญาเพียงแค่ 6 เดือนเท่านั้น และอย่าลืมนะครับว่าตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมเป็นต้นไป เกฮีจะสามารถเจรจากับสโมสรต่างชาติได้ทันที เพื่อเซ็นสัญญาล่วงหน้าแบบฟรีค่าตัวสำหรับซัมเมอร์หน้า ดังนั้นหากลิเวอร์พูลอยากได้ตัวเขาแบบแน่นอนจริงๆ อาจต้องขยับเร็วกว่าคู่แข่ง ประเด็นสำคัญคือลิเวอร์พูลเองก็กำลังมีปัญหาในแนวรับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง อิบราฮิมาโกนาเต้ที่สัญญาจะหมดลงในซัมเมอร์หน้าเหมือนกัน และเจ้าตัวก็ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับเรอัลมาดริดในฐานะการย้ายทีมแบบฟรีๆ เพราะฉะนั้นการดึงเกฮีเข้ามาจึงไม่ใช่การเสริมความแข็งแกร่ง แต่การเตรียมพร้อมสำหรับการเปลี่ยนผ่านในแนวรับด้วย สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือ เกฮีในวัย 25 ปี ถือว่าอยู่ในช่วงพีคของอาชีพพอดี และยังมีโอกาสสูงที่จะติดทีมชาติอังกฤษไปเล่นฟุตบอลโลกครั้งหน้า นี่จึงเป็นการลงทุนที่น่าจะตอบโจทย์ทั้งระยะสั้น และระยะยาวของลิเวอร์พูล
ด้านพาเลซเองก็รู้ดีครับว่า ถ้าขายเกฮีไปโดยไม่หาตัวแทนทัน ทีมจะเสียหายมาก เพราะเขาคือกัปตันทีม และเป็นหัวใจของเกมรับ อย่างล่าสุดเพิ่งยิงประตูช่วยทีมถล่ม Aston Villa 3-0 ยิ่งตอกย้ำความสำคัญที่พาเลซไม่อยากเสียเขาไปแบบไม่ทันตั้งตัว แต่ปัญหาคือ หากรอไปจนถึงซัมเมอร์หน้า สโมสรอาจเสียเกฮีฟรีๆ ซึ่งแน่นอนว่าเป็นความเสี่ยงทางการเงินที่พวกเขาต้องตัดสินใจให้ดี สำหรับแฟนหงส์แดง สิ่งที่เราต้องจับตามองคือลิเวอร์พูลจะเดินเกมอย่างไรในตลาดเดือนมกราคม เพราะไม่ใช่เราที่สนใจเกฮี เชื่อว่าจะมีทีมใหญ่ๆ จากทั้งพรีเมียร์ลีกและต่างประเทศเข้ามาแย่งด้วยแน่นอน หากลิเวอร์พูลต้องการเสริมความมั่นคงในแนวรับจริง ๆ โดยเฉพาะในกรณีที่โกนาเต้อาจไม่ต่อสัญญา การปิดดีลเกฮีให้ได้ในช่วงหน้าหนาว อาจเป็นคำตอบที่ดีที่สุดครับ แล้วแฟนๆ ล่ะครับ คิดว่าเกฮีคือคนที่เหมาะสมจะมาแทนโกนาเต้หรือไม่ หรือว่าลิเวอร์พูลควรหากองหลังตัวอื่นที่มีประสบการณ์มากกว่านี้ คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความเห็นกันได้เลยครับ ลิเวอร์พูลคว้า Alexander Isak ค่าตัวประวัติศาสตร์ ค่าเหนื่อยใหม่เทียบฮาแลนด์ แล้วเรามีข่าวใหญ่ที่ต้องบอกว่า แฟนหงส์แดงทั่วโลกต่างตั้งตารอ นั่นคือการเปิดตัวอย่างเป็นทางการของ Alexander Isak กองหน้าทีมชาติสวีเดน ที่ย้ายมาจาก Newcastle ยูไนเต็ดมาร่วมทัพลิเวอร์พูลด้วยค่าตัวที่เป็นสถิติใหม่ของพรีเมียร์ลีกเลยทีเดียว ดีลนี้ปิดตัวลงอย่างหวุดหวิดในวันสุดท้ายของตลาดซื้อขาย Isak ผ่านการตรวจร่างกาย เซ็นสัญญา และถูกประกาศอย่างเป็นทางการหลังเส้นตายไปเพียงไม่กี่ชั่วโมง เรียกได้ว่าแฟนบอลหลายคนใจหายใจคว่ำว่ามันจะไม่เสร็จ แต่สุดท้ายก็เสร็จสมบูรณ์ครับ ค่าตัวอยู่ที่ 125 ล้านปอนด์ทำให้เขากลายเป็นนักเตะที่ค่าตัวแพงที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสรลิเวอร์พูล และยังเป็นสถิติสูงสุดของฟุตบอลอังกฤษเลยทีเดียว ถ้าเทียบกับดีลก่อนหน้าอย่างแจ็คกรีลิช 100 ล้าน หรือเดแคลนไรซ์ 105 ล้าน Isak คือการขยับเพดานราคาขึ้นไปอีกขั้น ทีนี้เรามาดูเรื่องค่าเหนื่อยกันบ้างครับ ก่อนหน้านี้ตอนอยู่กับ Newcastle Isak ครับอยู่ประมาณ 120,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ถือว่าสูงอยู่แล้วในทีมสาลิกาดง แต่พอเซ็นสัญญากับลิเวอร์พูลเขาได้ค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นเป็น 300,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ แบบยาวๆ 6 ปีเต็ม ถามว่าตัวเลขนี้ใหญ่แค่ไหน ต้องบอกว่านี่คือการก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในนักเตะที่ค่าเหนื่อยสูงสุดในพรีเมียร์ลีก แต่ก็ยังไม่เท่ากับเออร์ลิงฮาแลนด์กองหน้าของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ตอนนี้รับอยู่ 500 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ตามรายงานของสื่ออังกฤษ ฮาแลนด์มีสัญญายาวถึงเกือบ 10 ปี อยู่ยาวไปถึงปี 2034 เรียกได้ว่าเป็นการลงทุนระยะยาวของซิตี้ ขณะที่ Isak มาในสัญญา 6 ปี ซึ่งก็ถือว่ายาวพอสมควรสำหรับมาตรฐานของลิเวอร์พูล ถ้าเทียบในทีมลิเวอร์พูลเอง Isak จะอยู่ในกลุ่มท็อป 3 ค่าเหนื่อยสูงสุดทันที ร่วมกับโมฮัมเหม็ดซาลาห์และเวอร์จิลฟานไดค์โดยซาลาห์ก็รับราวๆ 350,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ส่วนฟานไดค์อยู่ประมาณ 300,000 เช่นกัน ดังนั้นลิเวอร์พูลจ่ายเต็มมือ เพื่อให้ได้กองหน้าที่เชื่อว่าจะมาเป็นศูนย์กลางเกมรุกคนใหม่ในยุคของ Arne Slot แบบระยะยาว Isak เองหลังจากเปิดตัวก็ให้สัมภาษณ์ว่ารู้สึกเหมือนความฝันที่เป็นจริง เขาบอกว่าผมเดินทางมาไกลมากกว่าจะมาถึงจุดนี้ และผมภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของสโมสรที่ยิ่งใหญ่แบบนี้ เขายังพูดถึงความคาดหวังส่วนตัวด้วยนะครับว่า แน่นอน ผมเป็นกองหน้า หน้าที่หลักคือทำประตู แต่ผมอยากทำมากกว่านั้น อยากช่วยทีมในทุกๆทาง ไม่ใช่แค่การยิงประตูเท่านั้น เรียกได้ว่าทัศนคติของเขาดูเหมาะกับลิเวอร์พูลที่มักจะมองหานักเตะที่มีความทุ่มเท ไม่ใช่เพียงแค่สตาร์ดัง แต่เล่นเพื่อตัวเอง อีกหนึ่งเกร็ดเล็กๆ ที่ต้องเล่า คือดีลของ Mark Guehi กัปตันทีม Crystal Palace ที่เกือบจะได้ย้ายมาลิเวอร์พูลพร้อมกับ Isak ในวันสุดท้าย แต่สุดท้ายพังลง เพราะปัญหาของฝั่งพาเลซที่ตัดสินใจไม่ปล่อยตัวหลังดีลอื่นล้มเหลวทำให้เกฮีตรวจร่างกายเสร็จแล้ว แต่ย้ายไม่ได้ในนาทีสุดท้าย ถ้าสำเร็จลิเวอร์พูลจะได้ทั้งกองหน้าและกองหลังในวันเดียว แต่ก็ต้องบอกว่าการปิดดีล Isak เพียงรายเดียว ก็ถือว่าเป็น statement signing หรือการประกาศศักดาอย่างชัดเจนว่า หงส์แดงพร้อมท้าชิงทุกแชมป์ในซีซั่นนี้ ทีนี้อยากชวนแฟนๆ มาคิดกันครับว่าลิเวอร์พูลตัดสินใจทุ่มมหาศาลกับกองหน้าคนเดียว ในจังหวะที่ทีมกำลังต้องการกองหลังเพิ่มด้วย แบบนี้ถือว่าเสี่ยงหรือไม่ แล้วถ้าเทียบกันตรงๆ ระหว่าง Alexander Isak 300 ปอนด์ต่อสัปดาห์ กับเออร์ลิงฮาแลนด์ 500 ปอนด์ต่อสัปดาห์ แฟนๆ คิดว่าลิเวอร์พูลได้ดีลที่คุ้มค่ามากน้อยแค่ไหน ฝากคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันไว้ได้เลยครับ
และนี่คือทั้งหมดของข่าวสารลิเวอร์พูลประจำวันนี้ครับ ไม่ว่าฤดูกาลนี้จะท้าทายแค่ไหน เราเชื่อว่าหงส์แดงจะลุยไปข้างหน้าด้วยใจนักสู้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามหงส์แดงอัปเดต เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารเด็ดๆจากแอนฟิลด์แล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไปครับ จนกว่าจะพบกันใหม่ ขอให้โชคดีและเชียร์ลิเวอร์พูลให้สุดใจครับ You never walk alone.